ละมุดหวานกรอบนะ มีครบบ่หรอปลาทูนึ่ง น้ำพริกตาแดง พอนกมากินข้าวเหรอ
เอาไปถ่ายรูป
ฮะ ทายเขียวๆป่ะเนาะ
กองเงินแง่มนี้กำลังแบบ
<laughs> ท้องฟ้าสวยมากเลย เสียงนก ข้าวนาปัง นาปังนาปัง ท้องฟ้าสดใส บรรยากาศดูดี บรรยากาศบ้านนอก สดชื่น ให้ ชมทุ่งนาเขียว ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนอก
เหมือนกับคนขาดขาดคนให้คอยซบให้และอิง หัวใจ เพราะว่าคนคนนี้ฉันคงรอคิดถึงใคร ดวงใจของฉันคงมีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอ
ตกให้แล้ว บัดดัน
ตามหามงคลเตนะทุกคนสดสีเป็นผู้พ่อคุณ หลักหลักที่กลับมาทำบุญละพ่อละพ่อคุณพ่อให้รวยให้รวยรับแก่วัตถุมงคลและที่เพิ่นผม ช่วย และสาย
ป้อมก็ไม่ปุ่นออกแหมอขนาดเนาะ <laughs> บนขายนะ
ครับ เยอะปามตัวนึงเว็บ มากินมัน เทพมากินก็
เออตกไหแล้วปีเวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตกแล้วไม่เห็นแล้วรับ รับบนเขาบนดอยแล้ว
มันอยู่กลาง
ต้นยางเริ่มหล่นแล้วเนาะใบ ใบเริ่มเป็นสีแล้ว
บ้านอื่นลนนัก
อืม จะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง มาผ่านพบกับความหมาย ใจในตัวยังเผาร้อน ตะวันร้อน พระอาทิตย์สวยงาม ที่บ้านหัวนา ตอนนี้มันเริ่มมืดละ ยางก็เริ่มเปลี่ยนสี ใบมันจะเลอะ เริ่มร่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะปิดหน้ายางกันแล้วเดือนหน้า บางคนก็เริ่มปิดกันแล้ว บรรยากาศ
แลกสิ่ง แลกสิ่ง
บ่อปลาเจ๊นวล
ที่หากินและเก็บไปส่วนเกิน
เจ๊นวลยางพารา
จะทำเงินสะสม รักษาดวงตา
ตกปลาตกปลา
สุดใจชีวิตที่เกิดมา เพื่อทดแทนทุกคำที่เมตตา เพื่อนำพาสิ่งดีสู่กัน ด้วยบทเพลงยกมือที่ความหมาย
บรรยากาศดูสวยงามเลยนะคะ
รู้กันว่าไปไม่อื่นใด ใครจะว่าร้องเพลงให้ความฟัง ร้องก็ยังมีคน
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศบ้านหัวนายามเย็น
ใครจะว่าร้องเพลงให้เขาฟัง
สวยไหมคะ
น้อยก็ยังมีคน
สวยไหมคะ มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวมีอยู่กี่ลูก สี่ลูก <laughs> มีอยู่สี่ลูก
ไม่มีบ้างบ้าง
โอเคนะคะ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศดูดี ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ตัวใหญ่เลย <laughs> ตัวใหญ่เลยปลา พระอาทิตย์ตกแล้ว บรรยากาศดูดี โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ เราจะถ่ายเป็นคลิปสุดท้ายบ้านหัวนาแล้วเราก็จะ ไปเยอรมันแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันที่เยอรมันนะคะ โอเค รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย